สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาตำแตงกันนะคะ มาเบิ่งค่ะว่าหน้าตาการตำแตงของสาวอุดรเพื่อนๆยังจะจำได้กันหรือเปล่านะคะ เครื่องคั่วของเรามีไม่เยอะนะคะเพื่อนๆคะคันสิว่าตำแตงกับกะแตงน้อยหน่อยคันสิว่าตำหมูยอก็มีแตงกะสิว่ากันไปเนาะค่ะ จะมีหมูยอจะเราจะตำใส่กับแตงนะคะ หมูยอแล้วก็แตงนิดนึงแล้วก็พริกนะคะ มะนาวหนึ่งซีกแอนแอนบอสอบเปรี้ยวเยอะนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงบักเล่นค่ะ เครื่องปรุงกะซิมี่นางเอกพริกสุดเลยก็คือปลาร้าของ พี่ใหม่ก็ว่าไปนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะมื้อเจ้าคะขออนุญาตเบิ้งไม้ค่ะ เปิดบ่เปิดนะคะ เราจะมาจัดการตำกันเลยนะคะ เผื่อว่าเป็นการเสียเวลาเวลาเนาะค่ะเนาะ พริกวันนี้เราจะไม่ตำเผ็ดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าแอนสิพยายามบ่กินเผ็ดนะคะมื้อเจ้าค่ะ นี่นะคะ ขออนุญาตตำนิดนึงค่ะ จะเอาถั่วลงไปโขก พอบุบๆนะคะเพื่อนๆคะ นี่ค่ะ ถั่วก็มีอยู่ลูกหน่วยเคิงฝักครึ่งนะคะมันบ่ได้เอิ่นลูกนะถั่ว ถั่วมีอยู่ฝักเคิงค่ะ อยู่ในตู้นะคะ เอามาใส่ตรงขอบนี้หน่อยค่ะ เพราะว่า ค่อนข้างที่สิกระเด็นนะคะ เอาพอบุบๆพอนะคะ แล้วจากนั้น เราก็จะทำการปรุงนะคะ บักเล่นค่ะ ใส่บักเล่นลงไปเด้อค่ะเด้อ แล้วอันนี้แอนไม่มีมะนาวที่บ้านเราเห็นไหมค่ะ แอนมีเป็นบักนาวแบบนี้แอนจะไม่ใส่เปียกเขาลงไปนะคะ เพราะเปียกเขาค่อนข้างที่สิแบบว่า บ่บ่หอมนะแม่ค่ะมื้อเจ้าค่ะ จากนั้นเราจะมาปรุงรสกันนะคะ แอนชอบในในปลาร้าฝาสีส้มนี่เพราะว่าเขามีความกลมกล่อมอยู่ในโตนะคะสำหรับตัวสาวอุดรเนี่ยสาวอุดรไม่ใส่แป้งนัวนะคะ เพราะว่าในปลาร้าพี่เขาน่ะแอนว่าเขานัวเขานัวอยู่ในโตอยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะ ประมาณสองทัพพีนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ น้ำปลานะคะ แล้วก็ มะขามเปียกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หรือสักอีกนึงก็ได้ค่ะ ปกตินี่เขาไม่ได้เปิดขวด <laughs> แต่ว่าเขาดึงแบบนี้ก็เปิดได้แล้วค่ะ แต่ว่าก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เราก็จัดการบี้อัน มะเขือเทศนะคะ แอนรู้สึกว่าจะจะจืดอยู่ค่ะ รู้สึกว่าน้ำเขาจะน้อยนิดนึงอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเรามาชิมก่อนแล้วเราค่อยใส่ ปลาร้าค่ะ เหมือนคิดไว้เลยค่ะ จืดนะคะ เราก็เพิ่มความนัวลงไปนะคะ เดี๋ยวแอนอยากให้ดูค่ะ มองมองไม่เห็น โอ้ย มองไม่เห็นค่ะ เดี๋ยวเรามาตำก่อนเลยนะคะ เข้ากับสีไส้อ่าแตงลงไปก่อนอ่าอะไรนะคะนี่ หมูยอนะคะ หรือถ้าติดลงไป โอ้ยทำไมมาอยู่ตรงนี้เยอะจัง แตงนะคะ หรืออาจจะมีหมูยอติดลงไปด้วยก็ไม่เป็นไรค่ะ แตงนี่ ถ้าเราตำแตงนี่ มันจะดีหน่อยนึงตรงว่าน้ำแตงของเขาเยอะนะคะเพื่อนๆ น้ำแตงของเราเยอะ เข้ากับสิได้น้ำ น้ำจากตำแตงนี่เยอะ เหตุผลที่แอนชอบชอบกินตำแตงมากกว่าตำมะละกอแล้วก็ แล้วก็มันเคี้ยวง่ายด้วย <laughs> ด้วย แล้วก็บวกอีกอย่างหนึ่งสำคัญด้วยคือว่า มะละกอค่อนข้างที่สิอยู่ไกลค่ะ ร้านส่งของเฮาแล้วเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ตลอดนะแม่ค่ะ พอได้แบบนี้นะ โอ้โห ดูให้ดูสี สีตำแตงก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเอาหมูยอมาลงค่ะ นี่นะคะ เป็นไงคะ สุดยอดค่ะ แล้วเราก็เอาหมูยอนี่ มาคนเลคนเลเลยนะคะ หมูยอนี่อย่าไปอย่าไปตำเขาจนแบบว่าเขา เขาเอิ่นหยังเกาะ อย่าไปตำจนเขาเละนะคะ เหมือนกับว่าแค่เราเอาสากนี่ ยุยุนะแม่ค่ะ ยุยุภาษาอีสานเขาจะเรียกว่ายอยเอาประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหม คันเขาตำเพิ่นจนแบบว่าเพิ่นเละเพิ่นหยังมากมายเกินไปจังซี่ในในความรู้สึกส่วนตัวของแอนน่ะ แอนว่ามันไม่อร่อยไหมค่ะ อืม เราไม่ต้องไปตำแบบเยอะมากมายนี่ค่ะ เอาข้นๆยั่วๆแบบนี้นะคะ เรามาจัดการชิมเลยนะคะ แอนว่าเขายังจืดอยู่นะ แต่จืดครั้งนี้แอนจะใส่น้ำปลาไปแทนปลาร้าค่ะ มันสิโพเกินนะคะ ปลาร้าฝาสีส้มนี่ชอบจริงๆนะคะ ลองเอาเอายี่ห้ออื่นมาแต่กับบ่ประทับใจคือฝาสีส้มค่ะ อยากให้ไอ้ไม้ผ่านเข้าไปเข้ามามาเห็นคลิปอยู่ค่ะ เพิ่นจะรู้ได้รู้ว่าเราเป็นแฟนคลับแกขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ รู้สึกว่าจะแสบหน้านิดๆนะคะ สงสัยพริกสิกระเด็นค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ เราตักให้ดูเลยนะคะ ชอบมากมายเลยก็คือขบวนการตำตำแตงนี่นะคะ แต่ไม่ใช่ บ่ใส่ว่าสิกินทุกมื้อค่ะ แต่ถ้าได้กินแล้วคือหยุดไม่ได้นะคะ <laughs> อยากอยากจะกินอยู่บ่อยๆนะแม่ค่ะ เป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะตักให้ดูเลยนะ เห็นไหมคะ ตำแตงนี่เราตำง่ายนะคะ ใครๆก็ตำอร่อย แล้วก็ตำน้ำเยอะเยอะด้วยค่ะ เพราะว่า แตงเขามีน้ำนะคะ เขามีน้ำในตัวค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเขาสิทาทางเขาสิ นี่ยั่วๆค่ะ ตำแตงของแอนนี่หนึ่ง แอนจะไม่ให้ออกเปรี้ยวมากนะคะ แล้วจะเป็นคนที่ตำแตงตำมะละกอตำถั่วขบวนการตำตำนี่ แอนจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่าแอนบ่กินหวานค่ะ มันแล้วแต่ แต่บุคคลจะชอบนะคะ บางคนก็ชอบใส่น้ำตาล เพราะว่าเพิ่นกินหวานมันก็สิได้ตัดกันไปในตัว แต่ถ้าเราทำเผ็ดมากๆนี่เราก็ต้องเหยาะนิดนึง แต่ไม่เยอะเลยค่ะ แทบจะแทบสิบ่มีเลยก็ว่าได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะตำแตงอร่อยด้วย น้ำปลาร้าฝาสีส้มค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะคะ ขอตัวไปกินข้าวนะคะ คลิปกินข้าวนี่ไม่ถ่ายนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาจะกินไปด้วยกันค่ะ ช่วงนี้เขายังบ่มีแขกเขาเลยสิขอกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาไม่อยากจะให้ถ่ายเราก็ตามใจเด็กๆนะคะ เลยมาตำแตงให้ดูลองตำได้นะคะ ลองดูได้ค่ะ มีแค่ปลาร้าน้ำปลาแล้วก็ อัน น้ำมะขามน้ำมะขามเปียก แล้วมะเขือเทศมะนาวนิดหน่อยเราก็อร่อยไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้คือเก้าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเผื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ